สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการซ่อมอ่างล้างหน้าครับ อ่างหน้ามันร่วงลงมาข้างล่างมันหลุดเราจะเปลี่ยนทั้งชาร์ปทั้งสะดือทั้งขายึดใหม่หมดเลย มาดูกันครับ นี่เลยครับท่านผู้ชม อาจจะเสียงดังหน่อยครับเพราะว่าวันนี้เครื่องจักรทำงานครับ นี่ครับไม่มีสะดือนะครับท่านผู้ชม สะดือไม่มี ก็ชาร์ปก็หลุด นี่ สายน้ำดีก็รั่ว มาดูกันว่าเราจะ ติดตั้งกันยังไงแล้วใส่กันยังไงต่อไป วิธีการซ่อมแบบไหนจะดีที่สุดสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืมกดติดตาม ให้กับทีมงานด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ และจะเป็น กำลังใจอย่างดีครับสำหรับในการทำผลงานคลิปต่อๆไปออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังครับ มาดูกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องเปลี่ยนน้ำก่อนนะครับ ถอดสายดีออกนี่ก็ขันแน่น เขามือขันไว้แล้วเอามือขันออกแล้ว ยกลงมาก่อน นี่เลย ขาจะเป็นลักษณะนี้ครับขาข้างหน้า เป็นแบบนี้เลย เละหมดเลยครับท่านผู้ชมเข้าตัวนี้หมด
ทำเหมือนเดิมทุกอย่าง รอยนิ้ว อะไร มันไม่ค่อยดี ดอกมันไม่ดี
หัวไม่ดี หัวมันรูด ตอนนี้เราก็ถอดของเก่าออกก่อนนะครับท่านผู้ชม
เอาครีมมาเมื่อวานเนี่ย มีครีมมั้ยวะ ไม่ได้เอามาเดี๋ยวไปเอาก่อน ไม่ต่อได้ไหมเนี่ย
ไม่
โอ้โห
โบโครงช้าง
อันนี้ไม่โบอันนี้โบ อันนี้ต้องเอาเกียร์ปล่อยอะไรอัดเข้าไปอีกป่ะ
ไม่พอแล้ว เนี่ยใส่ไปเลยใส่ขาไปเลย เดี๋ยวเอาขาเขากับขาเรามาเทียบกันดิ ของเรามันเล็กไปอ่ะ
ลองดูก่อนไหมล่ะ
เอาลองใส่ดิ
เอาอันใหญ่อ่ะ
ดูเท่ากันเปล่าวะ
ไม่เท่าคนละรูเลย
ลองดู
ไม่ได้
มันได้รูไหนเอาตัวเก่าเลย เอาตัวเก่าเลย ใช่ไหม มันไม่ได้เองใช่ไหมน็อตหลวมแล้ว
ไม่ได้
เราปล่อยหลวมรูไหม
ไม่อันล่างมันต้องเจาะใหม่ไม่ตรง
เอานี้ก็ได้
ไม่ตรงรูเลย โคตรสุดยอด ตัวของพลอโอ้ม เอานิดเดียวเลยเนี่ย เอาลองยก จะลงล่าง
ไม่เข้าเลย
จับไม่ได้มา
ว่าเอาลงเลย ไปห่างๆก็ได้ไปทำงานอยู่หรอก
หลังจากที่เราใส่สะดือเรียบร้อย เราก็ยกอ่างขึ้นมาเลยครับท่านผู้ชมแบบนี้ แล้วก็จะใส่สะดืออ่าง อันนี้เขาเรียกว่าสะดืออ่างล้างหน้านะครับ มันจะมีหลายรุ่นหลายแบบ แล้วแต่เราจะเลือกใช้เลือกซื้อเลือกหามาใช้ให้เหมาะสมกับหน้างานของเรา ตัวนี้เราใช้เป็นแบบน็อตยึดตรงกลาง น็อตยาวตัวเดียว เราก็จะสามารถใส่ สะดืออ่างและใส่ท่อชาร์ป ไปในตัว แต่ว่าอันนี้เรายกขึ้นมาเพื่อใส่สะดืออ่างเฉยๆนะครับ พอใส่เสร็จเราก็จะยกลงไป แล้วเราก็จะมาร์กรูใหม่เพื่อจะเจาะรูยึดขายึดอ่างอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อยู่ขั้นตอนการใส่สะดืออ่างอยู่นะครับ สำหรับที่ใครมาดูที่ยังทำไม่เป็นก็สามารถถามได้ที่หรือว่า ตอบคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยครับ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการรับชมและการติดตามนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วยังไม่กด ติดตามก็อย่าลืมนะครับ รับรอง ช่างเล็กจะนำสาระดีๆมีความรู้มาฝากตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกทีหนึ่งนะครับที่เข้ามารับชมให้กำลังใจโดยมาตลอด คลิปนี้เราก็มา
เบอร์ 8ป่ะเบอร์8 พี่
เจาะ ท่อน้ำ ช่วยขาจะทำให้โค้ง ใส่ยึดเข้าไป แล้วก็มีน็อต ครับ ก็
มาไหนบอกนะพี่
นะ
น่าจะชนอย่างนี้แหละเนาะ
หนักนะครับเพราะว่ายกอ่าง
ตอนนี้เราก็ใส่น็อตยึด ใต้อ่างนะครับ
การที่เข้ามา ของ เครื่อง เราใส่เครื่องมือการทำงานการใช้งานอีกนานแสนนานเลยครับกว่าจะพัง หลังจากนั้นแล้วก็นี่ครับท่อน้ำทิ้ง ของเก่าดึงออกมา มีขี้ปูนติดอยู่ในรูครับ เราก็ต้องทำความสะอาดห้ามขี้ปูนลงไปในรูโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่า ขี้ปูนตัวนี้เดี๋ยวจะไปทำให้ท่อน้ำทิ้งอุดตัน แล้วก็จะเกิดปัญหาการอุดตันตามมา เราเน้นและ พยายามไม่ให้ขี้ปูนลงไปในรูอย่างเด็ดขาดนะครับถึงลงไปก็ให้ลงไปน้อยที่สุดครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาในการทำงานและการอุดตันในครั้งต่อๆไป
หลังจากที่เรายึดอ่างล้างหน้าใส่ขาและใส่สายน้ำดีพร้อมกับสะดือเรียบร้อยแล้ว เราก็ต่อไปก็คือนี่ครับประกอบชุดน้ำทิ้งของอ่างล้างหน้าที่อยู่ใต้อ่างน้ำทิ้ง นี่ครับแหย่เข้าตามผนังจะมีท่อมารอรับอยู่แต่ที่สำคัญนี่ครับ สังเกตดู เราใช้ท่อยาวนะครับท่านผู้ชม ท่อยาวมีขายทั่วไปตามร้านค้าที่ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ทั่วไปครับเราก็ไปหาซื้อได้นี่ครับ เราก็จะตัด บางท่านอาจจะเอาหินเจียหรือไฟเบอร์ตัดนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาใบเลื่อยตัดนะครับเพราะใบเลื่อยตัดไม่เข้ามันเป็นโลหะครับท่านผู้ชมเหนียวมาก เป็นโลหะบางท่านบางที่ก็เป็นทองเหลืองทองแดงบางที่ก็เป็นสแตนเลสครับมันเหนียว แนะนำก็เอาไฟเบอร์ตัวเล็กหรือว่าหินเจียตัวเล็กตัดเอาครับ แล้วค่อยมาใส่ นี่ครับพอถ้าไปแล้วก็นี่ยาเนี่ยปูนขาวเก็บงานความเรียบร้อยต่อไป เป็นการติดตั้งอ่างล้างหน้านะครับอันนี้มันร่วงลงมาข้างล่างนะท่านผู้ชม ช่างเล็กไปขยับขึ้นไปไว้ข้างบนไม่ให้มันตกลงมาโดนเวลาคนเดินครับอยู่ทางเดิน อยู่ตรงทางเดินคนเดินไปเดินมา มันใช้งานมานานครับมันเลยชำรุดน็อตที่ยึดขามันเข้าสนิมมาเลยมันเลยหลุด วันนี้เราจึง เปลี่ยนเป็นขาสแตนเลสอย่างดีครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปแบบนี้ใช้อีกนานครับทนทานหลายปีครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสามารถมีข้อสงสัยอันใดสอบถามได้ที่ใต้คลิปหรือว่าไปที่แฟนเพจ Facebook ช่างเล็กซ่อมได้หรือว่าไปที่ไลน์ช่างเล็กซ่อมได้ก็ได้นะครับยินดีบริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าท่านจะอยู่ใกล้หรือไกลเราไปให้ท่านได้หมดทุกที่ครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่เข้ามารับชมและคอมเมนต์ ดีๆสำหรับทีมงานช่างเล็กครับเป็นกำลังใจที่ ดีมากๆสำหรับ คอมเมนต์และการเข้ามาดูของท่านผู้ชมที่เข้ามาให้กำลังใจครับ ขอบคุณอีกครั้งครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นการเก็บงานครับ ปาดปูนขาวให้สวยงาม ไม่ให้ปูดตะปูตะปาดมันจะ เวลาใช้งานมันก็จะน่าใช้มากครับ ถ้ามันไม่เรียบมันตะปูตะปาดก็จะเป็น แหล่งที่เช่นแมงมุมหรือแมงสาบจะมาอยู่อาศัยอยู่ตามซอกปูนที่เราทำไม่เรียบครับ บางคลิปนั้นอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะครับเพราะว่าเราทำงานในที่สถานที่จริงก็ขออภัยนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ